เฮ้ยอากาศร้อนๆครับ มาเล่นน้ำกับปลาหน่อยน้อยแล้วเอ้ยมันจะกัดนิ้วผมแล้วเอ้ยมันกัดนิ้วผม มันกัดนิ้วผมครับคุณผู้ชม เอ้ยให้มันกินนมปังมันงับนิ้วเลย ดีนะนี่มันไม่มีเขี้ยว เฮ้ยคุ้นมากครับตัวใหญ่ด้วยจับให้ดูเลยนี่นี่ อุ้มมาให้ดูเลยนี่ โหคุ้นมากก็จับหางก็ได้ด้วย ไอ้ยา อิจฉาผมใช่ไหมล่ะ มาดิมาดิ มาดิโอ้ย อุ้ยเขากัดนิ้วครับคุณผู้ชมแต่เขาไม่มีฟันนะครับนะ ขอบคุณมากเลยเขาน่ารักมากเลย โอ้โหสะบัดน้ำเลอะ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  สวยไหมครับ น่ารักไหม อากาศร้อนๆเล่นน้ำกับน้องปลานะครับอุ้ย กระเด็นกระเด็น หมดแล้วหมดแล้วโบเบ ไปแล้วครับ มันตะบัดกระเด็นครับ โหสวยไหมครับคุณผู้ชม เยอะเลยเนี่ยเห็นไหม นี่น้องเขาน่ารักมากคุณด้วยนะครับให้จับได้ด้วยนะ เล่นน้ำกับผมไหมที่เจอสงกรานต์ <laughs> มาเล่นน้ำกับผมมา เอ๊ะระหว่างนั่งรอรถนะครับไม่มีอะไรทำ มาเล่นน้ำกับปลานะครับ <laughs> หมดแล้วหมดแล้วพอขนมปังหมดเขาก็หนีจากครับ <laughs> ก็คลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผมนะครับ คลิปนี้มีโอกาสได้ออกมาเที่ยวนอกบ้าน นะครับ เนื่องจาก มีโอกาสมาซื้อนะครับนะ อันนี้ก็อยู่ที่ นี่ครับหน้าเซ็นทรัลนะครับ <laughs> นี่ดูน้องปลาน่ารักมากเลย นั่นนั่นนั่นเขาอยากจะกินตะวันน้ำให้ผมด้วยบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้นะครับมีเท่านี้นะครับบ๊ายบายขอให้ท่านทุกคน มีความสุขความเจริญนะครับ